สวัสดีค่ะ พบกับร้านน้องแพมของฝากนะคะ
แพงเนาะ
วันนี้ร้านน้องแพมของฝากแจกขนมน้อง
ของใคร
แจกขนมน้องน้ำมนต์ไปเมื่อกี้นะคะ แล้วก็มีการเรียงขนมรอแจกอีก
โอ้ยทำงานหนักพี่ ขอบคุณค่ะ
ให้พี่ยาย่าด้วย
ยี่ห้อไหนก็ได้ชนิดไหนก็ได้เหรอคะ
ค่ะเป็น อันนี้ยัง
นี่ยังไม่มีเจ้าของเหรอคะ
ยังคือเข้าใจ
โอเค
เป็น FC ที่เขาไม่ประสงค์ออกนาม
เอานี้แล้วกินดี
หยิบได้เลยค่ะ
นี่กินดีเนาะ
เอาไปเผื่อพี่ต่อด้วยครับเอาไปเลย
เออนี่แหละสองพี่ย่ามาหยิบเอา
รู้สึกหน่อยเนาะวันนี้ก็มีแอดมินหลายคนนะคะ
ขอถุงเลยดีกว่า
ไม่เห็น
ขอถุงเล็กๆอันนี้
ไม่เห็นคอมเมนต์ที่ว่า
เอาปลาเส้นอร่อยมาก
ถ้าเรารู้สึกหน่อยเราจะตอบคอม
รับของมาจากไหนเนาะ
แล้ววันนี้มันมีคอมเมนต์ที่บอกว่า
เอาไปให้พี่ต่อกับพี่นานนะครับ
ที่บอกว่า
ขอบคุณค่ะ FC ที่ไหนน้องแพม
ท่านไม่ประสงค์ออกนามนะคะ
จ้า
เหมาพอลี่ได้ตังค์
คนไทยหรือต่างอยู่ต่างประเทศหรือต่างอยู่ในไทยหรือต่างประเทศ
อยู่ในต่างประเทศ
โอ้เป็นคนไทยสวยจังเลยเนี่ย
เป็นชาวต่างชาติ
รอบหน้านะ รอบหน้ากินมันม่วงดีกว่า
ในส่วนของ
ลองเอาไปชิมได้นะคะ
ลูกน้องเป็นลูกน้องพี่ตั้ม
อันนี้อร่อย
นะคะ
ทานแล้วอันนี้อร่อย
แล้วก็คือเราทำนี่ทำด้วยความ
ค่ะขอบคุณครับ
ใจ ด้วยแบบว่าอยากให้
แม่พอลลี่มาเอาขนมฟรีนะจ๊ะ
มาเด้อมาเด้อมารับขนมฟรีร้านน้องแพมเด้อ FC แจกให้
เป็นลูกน้องพี่ตั้มสองคนน่ะ
ค่ะ จาก FC คนไทยอยู่ในต่างประเทศไม่ประสงค์ออกนามนะคะ
พี่ตั้มเนี่ยเราไม่ได้เรียกร้อง
เผื่อพี่ๆเขาไม่มา
จ้ะ
เอาไปแจกเลยเนาะแจก
เออคราวนี้น้องแพมเรียกไม่ไหวแล้ว เอาไปแจกดีกว่าหมดไวดี
ใช่ครับจะได้หมดเร็ว
ค่ะ พี่ย่ามาเอาขนมของฝากเร็ว
ๆเอามาใส่สักสองถุงใหญ่ๆเลย
ให้ใครมาช่วยเลยนะคะสำหรับยูทูบเบอร์นะคะแต่นี่คือ
ถุงละ35 บาทนะครับเนี่ย
ถุงละ35เนาะ
ใช่ครับ
ออเดอร์เหรอข้างหลัง
ใช่ค่ะข้างหลังคือออเดอร์
โอ้สุดยอดเลย รวยงานนี้แหละตุ้มตามกับน้องแพม
หาเงินส่งงวดรถครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่าลุ้นๆอยู่
ได้สิได้ได้ได้
นะคะมันติดใจพอลี่นะพอลี่ก็เลยอยากจะมาที่แฟนนะว่ามันเป็นยังไงนะคะ
ไปยังแค่นี้กันเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมเอาไป
เอาไปเลยค่ะ ตามน้องตุ้มตามไปเลยนะคะ พี่ย่าคงอีกนาน
แจกนะครับ
แจกแล้วค่ะ
แม่พอลลี่
อะไรอ่ะ
ของฝากค่ะ
FC เหมา
เอ้า
แจกยูทูบเบอร์ครับหยิบได้เลยครับผม
โอ้แจกยูทูบเบอร์อะไรคนละอันเหรอ
ครับ
เอาอะไรดีอ่ะอันไหนอร่อยสุด อร่อยทุกอย่าง
ครับผม
นั่นเห็นไหม
ขอบ
คนชอบปลาเส้น
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ FC นะคะ FC จากต่างประเทศเอาไปให้ป้ายาย่าไปลูกไปให้ป้ายาย่าค่ะนี่
คือสามารถปรึกษากับคนที่จะซื้อรถได้ใครสนใจบอกกันแล้วกัน
เอาใส่
แบรนด์ไหนก็ได้ปรึกษาได้นะคะ
ค่ะ
ปรึกษาได้ค่ะนะคะ
ก็อยากให้
ปรึกษาได้เลยนะคะส่วนลดเท่าไหร่เลย
สองแรงแข่งขัน
ที่เราทำเนี่ยคือว่า
รอน้องนาย
เราได้หนูน่ะส่วนที่หนูได้
อ้าวพี่วีออสมาพี่วีออส FC เหมามาเอาหยิบคนละถุงเลย เอาละครับพี่วีออสเดินมาก้าวก้าวมาขนมเร็ว วีออส
วันนี้ตูมตามครับสวัสดีครับน้อง
FC ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ อันนี้ครับถุงละ35 บาทเด้อ หยิบได้คนละหนึ่งถุงเลยครับ
คนละหนึ่งถุงใช่ไหม
ครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอามาเอาพี่เอาขนมพี่ ครับ
โอ้ต่อไปยอดได้อะไร ยอดได้มันอร่อยนะครับ
เอาไปผมเอาปอนน้ำคนละถุงเด้อ
โอ้มีเส้นยาเส้นด้วย
อยากเส้นเหรอเส้นหมดแล้วเสียใจมาคุณมาช้า อันนั้นเอาหนึ่งถุงเหรอ น้องก้าวหนึ่งถุง
นี่ครับผม
หรือว่าถุงใหญ่ใช่ไหม
คนละถุงกระป๋อนเจ็บแม่นคนละถุง
ก็ FC ผู้ใจบุญนะครับผม ตูมตามครับช่องลุงตูมตามครับก็
เก้าอะไรได้แล้วนะครับ
นะครับ
โอเค
นี่ครับขอบคุณมากนะครับผม FC น้องตูมตาม
ตามไปแทรกเลยตามหนึ่ง
โอ้ยทำไมนานจังเลย
ไปแทรกเลยไปแทรกเลยไม่เป็นไร คงนานเลยรอไม่ไหวมันจะหมดก่อน
กกอกค่ะจะย่ามาเป็นตัวแทนกกอกเพื่อมาหาแอดมิน
เข้ามาเลย
ของอาจารย์
อ่ะพี่ญาติหยิบขนมหนึ่งห่อค่ะ ขอเบรกแป๊บนึงน้องรีบไปนู่นนู่นทางนู้น น้องรีบค่ะ
ขอบคุณนะลูก
คนละห่อครับ
จะรีบจ้างมาวันละ10 คนให้มันเสร็จเร็วๆเลย
เป็นหรือยังยังเหรอ
ครับ
อันนี้
แจกค่ะ แจก
ได้ครับ
ตามแจกถึงครัวเลยนะคะ เอาแดจังกึมรับไป โอ้
ไม่เคยคิดจะเอียงไม่
ตามน้องตุมตามตามแจกถึงครัวเลยค่ะ
มีเขาโทรมานะโทรมาแต่เขา
ค่ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้
ไปที่นู่น
เป็นคลิปที่แบ่งปัน ของกินของฝากนะคะ จ้าเดี๋ยวน้องตุ้มตามไปแจกทางโน้นต่อนะคะ ไปแล้วไปแจกทางโน้นแล้วพี่
เขาให้แต่เราให้เขาบ้าง
เอ้ยถูกต้องค่ะ น่ารักมากนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมด้วยกันจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง ปิ้ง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 ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆจ้า รอรับชมคลิปหน้านะคะ